คิดว่าผมจะพูดเรื่องป่าทับลานในมุมไหนดี นะนะ ป่าทับลานนะครับ ก็คงจะรู้นะว่า ด้วยเขาอ้างเดิมๆที่ดินทำกิน ความยากจน กูเบื่อเต็มทนแล้ว กูเบื่อคำนี้มากเลยนะ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อชาวบ้านมีที่ดินทำกิน เพื่อหลุดพ้นจากความยากจนพ่อของตายกูฟังคำนี้มาตั้งแต่กูเด็กๆ คุณเชื่อไหมในอดีตนะประเทศไทยมีป่าสามในสี่ของพื้นที่นะ ในอดีตนะครับ ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าสามในสี่ของพื้นที่ประเทศนะ สามในสี่นี่คือครับเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่วันนี้พื้นป่าประเทศไทยเหลือไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ และเกษตรกรก็ยังไม่พ้นจากความยากจนประชาชนก็ยังไร้ที่ทำกินพ่อตายควายยัดแม่ไอสัตว์ ชัดไหม เออนะครับ เออนะครับ ชาวบ้านนะครับจะถูกใช้เป็นเครื่องมือตลอด นะโดยข้ออ้างเดิมความยากจนไร้ที่ดินทำกิน การที่จะแปลงพื้นที่ป่าสงวนป่าทับลานสองแสนกว่าไร่นะครับ ให้มาเป็นโฉนดเป็นที่ดินทำกินนะครับ ชาวบ้านได้นะมูลค่าที่จะได้ก็แค่หลักแสน แต่ว่าไอ้พวกนายทุนได้กันหลักสิบล้านครับเพราะที่แต่ละแปลงที่นายทุนครอบครองอยู่นะ มันมูลค่ามหาศาล ถ้าเกษตรกรทำทำไปพื้นที่เกษตรเนี่ยมันจะพื้นที่ไม่ค่อยสวยแล้วครับมันเลยต้องทำพื้นที่เกษตรมูลค่ามันถูกแต่พื้นที่ที่นายทุนไปครอบครองล้วนแต่พื้นที่เกรด เอ นะครับ มูลค่ามันมากกว่ากันเป็นสิบสิบเท่า understand นะครับ วันนี้นะบรรดานักวิชาการสายโจร นะก็ออกมาอีกแล้วครับหาว่าพวกผมเนี่ยนะเป็นพวกโลกสวยเป็นโลกเขียวตกขอบ แต่พวกมึงนักวิชาการสายโจร นะครับอ้างว่าพวกผมนี่ขัดขวางที่จะการช่วยเหลือชาวบ้านชาวบ้านส้นตีนประเทศนี้ช่วยเท่าไรก็ไม่เคยพอช่วยในกูเด็กจนกูแก่จะแซยิดอยู่แล้วนะมันก็ต้องช่วยตลอดเพื่ออะไรพวกมึงจะยืนกันได้สักทีเมื่อไรมึงจะมีที่ดินทำกินสักทีกูตัดป่ามึงไปกี่รอบแล้วกูก็ขายกูเห็นมึงขายแดกกันหมด แล้วกูจะต้องตัดป่าจนหมดประเทศใช่ไหมพวกมึงถึงจะพอใจ เออครับ ดังนั้นวันนี้คุณเห็นไหมว่าการเปลี่ยนพื้นที่ป่าสงวนสปกเนี่ยชาวบ้านได้อะไรบ้าง นายทุนแต่ละแปลงไร่ละสามสิบล้านอย่างนี้ที่ดินการเกษตรพ่อไอ้สัตว์นะมึงจะปลูกข้าวไงมึงซื้อที่ดินมาไร่ละสามสิบล้านมึงปลูกอะไรวะมันถึงจะได้ทุนคืน เออนะ ดังนั้นอย่ามาอ้างความจนอีกเลยกูเซ็งกูเบื่อเต็มทนแล้ว นะ การอ้างที่ทำกินแล้วก็ท้ายก็ไปลุกป่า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  คุณรู้ไหมถ้าเกิดว่าการครับยกเลิกป่าสงวนนี่นะจะมีนายทุนนะมากกว่าสี่ร้อยรายนะที่หลุดจากคดีเพราะวันนี้พวกนี้กำลังถูกดำเนินคดีกันอยู่โดยมีนักการเมืองอยู่ด้วยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และมีนายทหารด้วย โดยเฉพาะชุดที่แล้ว การจะยกพื้นที่ป่านะครับ นั่นคือทำให้พวกนี้หลุดคดี โอ้ นะ ดังนั้นไอ้ความจนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเซ็ง ประเทศนี้นะมันเป็นแบบนี้ตลอดนะ เหมือนไอ้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยครับ ใช่ไหม ไปบุกยึดทางเท้าแล้วก็อ้างความยากจน ครับก็ผ่อนผันผ่อนผันผ่อนผัน ร้านก็เริ่มเต็มถนนเต็มฟุตบาทท้ายสุดไล่ไม่ไป กลายเป็นรังแกคนจนพ้องตาย บางคนขายบนทางเท้าเป็นสิบปีจนตั้งร้านถาวร ใช่ไหมคุณไปดูได้เลย อ้างความยากจนนะบางทีในร้านค้ามันแผงลอยที่อยู่ในเยาวราชมันไม่จนนะเว้ยแม่งรวยนะเว้ย ใช่ไหมแล้วแผงลอยอยู่ประตูน้ำมันจนไหม สมัยก่อนหน้ารามก็เช่นเดียวกัน นะบนฟุตบาทที่รามคำแหงแม่งเต็มไปด้วยแผงลอยไปหมดเลยนะจนไม่มีที่จะเดินประชาชนต้องมาเดินบนถนนครับ แต่พอเราจะไปทวงทางเท้าคืนบอกรังแกคนจน ทั้งที่คนที่ได้ประโยชน์ก็แค่คนขายของแต่ว่าประชาชนจำนวนมากมายต้องมาเดินบนถนนแทน เห็นไหมก็นี่แหละก็คือสันดานอ้างความจนนะครับ อ่ะถ้านั่นเลิกก็ดีเลยเรื่องความจนอ่ะ ป่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มึงยังไม่หายจนกันอีกเหรอมึงยังไม่มีที่ทำกินอีกเหรอ นะ วันนี้นะ ป่าทับลานนะ มันไม่ได้เป็นปัญหาของชาวบ้าน แต่มันเป็นปัญหาของคนไทยทั้งชาติ เพราะมันคือป่าเหลือผืนไม่กี่สุดท้ายของประเทศไทยแล้ว มึงกำลังจะแก้ปัญหาชาวบ้านกลุ่มเล็กๆแต่มึงกำลังเบียดบังป่าของคนไทยทั้งชาติไปเนี่ยนะ ส้นตีนเนี่ย ชาวบ้านต้องการที่ทำกิน แต่การที่ได้ที่ทำกินของชาวบ้านคืออะไรคือการทำลายป่าทำลายบ้านของสัตว์ป่าทำลายแหล่งต้นน้ำลำธาร ทำลายอากาศที่บริสุทธิ์ทำลายความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นสร้างความแห้งแล้งนั่นคือส้นตีนเนี่ยชิบหาย ชัดพอไหม เออเห็นไหม การแก้ปัญหาความยากจน การแก้ปัญหาที่ดินทำกินไม่ใช่การลุกป่า เพราะมันมีที่ดินมากมายที่รกร้างว่างเปล่าแล้วไม่ใช่ป่า มึงไม่ไม่ไม่เอาที่ตรงนั้นน่ะ ไม่เอาไม่ได้เพราะมันอยู่ในมือการครอบครองนายทุนไงงั้นการง่าป่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้วก็อ้างความจนเหมือนเดิมส้นตีน ต้องรู้ทันมันเรื่องความจังไรไม่มีใครเกินนักการเมืองไทย นะ ป่าเสื่อมโทรมไม่เป็นไร มึงก็อ้างแต่ป่าเสื่อมโทรม ก็จะออกจากโฉนดแปลงเป็นสปกแล้วก็แปลงเป็นโฉนดใช่ไหมครับป่าเสื่อมโทรมมึงปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็กลายเป็นป่า แต่ถ้ามึงเปลี่ยนป่าเป็นโฉนดแล้วมันไม่มีทางกลับมาเป็นป่า เออ นะป่ามันฟื้นฟูตัวเองได้ ที่ดินบางแปลงในกรุงเทพแบบมึงปล่อยไว้เฉยเดี๋ยวแม่งเป็นป่าขนาดอยู่กลางกทมนะ ลองดูที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยเอา บ้านคุณก็เหมือนกันนี่ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวแม่งก็กลายเป็นป่าเฉยเลยมั้ง ไม่ได้มีแค่หญ้าขึ้นนะ กระถินนรงค์นรงค์แม่งมาจากไหนกูยังไม่รู้เลย แคมป์ผมเนี่ย ไม่ได้ไปดูแค่ปีเดียวกลับไปดูไอชิปหายเป็นป่าไปแล้วครับ แต่นั้นป่าเสื่อมโทรมมึงไม่ต้องอ้างเสื่อมโทรมก็ช่างแม่งปล่อยไปเฉยเดี๋ยวแม่งก็งอกมาเป็นป่าจนได้นั่นแหละ นะ วันนี้นะนักการเมืองเนี่ยเรื่องความจังไรไม่มีเกินใครเกินนักการเมืองไทย วันนี้ที่ดินอยู่ในมือเศรษฐีพวกมึงจะทำอะไรครับ ขายแดก คนไทยไม่มีแรงซื้อจะขายต่างชาติ ก็มันทำธุรกิจอสังหาอยู่ไง เออนะครับ <coughs> การขายที่ดิน ให้ต่างชาติชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์เลย มีแต่นายทุน ป่าเสื่อมโทรมก็ไม่ต้องปลูกครับ ป่าเสื่อมโทรมคุณไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะไม่ให้ใครไปบุกรุกมันกลับมาเป็นป่าได้ภายในไม่เกินสิบปี แต่การขายชาตินี่ครับ คุณดูประเทศจีนนะ ความเจ็บปวดของประเทศจีนคือแพ้สงครามฝิ่น และถูกบังคับเช่าเกาะฮ่องกงเก้าสิบเก้าปี นี่คือความเจ็บปวดของคนจีนนะครับ ที่ถูกเช่าบังคับเช่าเกาะฮ่องกงไปเก้าสิบเก้าปี วันที่ชาวจีนมีความสุขและภูมิใจคือวันที่ชาวจีนได้เกาะฮ่องกงกลับคืน วันนี้จีนพยายามรวมชาติสร้างความเป็นยิ่งใหญ่ปลดแอก แต่ประเทศกูกำลังจะขายแผ่นดินกิน <laughs> ชั่วไหม โอ้ นั้นผมบอกแล้วผมไม่เคยไว้ใจนักการเมืองประเทศนี้เลยแม้แต่ตัวเดียว ครับจีนเขาเฝ้ารอวันที่เขาจะได้ฮ่องกงคืน แต่วันนี้บ้านประเทศกูกำลังจะหยิบยื่นแผ่นดินให้กับต่างชาตินั่นเรื่องป่าทับลานนะครับ ก็คือโครงการฮุบป่าของนายทุน คือการที่ ล้างคดีกับพวกรุกป่า ในป่าทับลานไม่ได้มีที่ดินการเกษตรเนี่ยมีทั้งรีทรงรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศ และก็การครอบครอง วันนี้ถ้าดำเนินคดีจริงๆยังมีคนติดคุกมหาศาลนะ จึงมีพยายามจะออกดันผ่านทางกฎหมายในการยกเลิกพื้นที่ป่าสงวน ผมว่าช่องที่ตรงไปตรงมาช่องนี้ตรงที่สุดแล้วนะ <laughs> ตรงจนกูโดนแบนนะครับเออ <coughs> จะฟังต่อเรื่องอะไรตอนนี้ วันนี้จัดเป็นหนักครับ แล้วมันสมองแบบเครื่องติดแล้วยิงเป็นชุดเลยใช่ไหมครับ เรื่องน้ำมัน เอามุมไหนอ่ะ บางที ต้องหามุมนะไม่รู้จะเล่นมุมไหนอ่ะ หัวข้อซ้ำแต่ประเด็นไม่ซ้ำ ก็ผมต้องพยายามคิดว่าจะพูดยังไงนะพูดเรื่องเดิมครับ นะแต่เอามุมอื่นมามานำเสนอครับ เพื่อให้ท่านฟังแล้วรู้สึกเพลิดเพลินครับถ้าผมพูดเรื่องเดิมซ้ำๆคุณก็เซ็งครับใช่ไหม ผมก็ต้องพยายามหามุม ในมุมเชิงวิเคราะห์มาให้ดูครับว่า ถ้าเรามองในมุมไหนได้บ้างครับ คุณมาได้ดูจ่าโอไม่ได้ดูแล้วมีอะไรครับไหนลองว่าจ่าโอเขาว่ายังไงครับ คือบางทีบางประเด็นที่มันเล็กเกินไปผมก็ไม่ได้สนใจ ทำไมจ่าโอก็พูดเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจผมไม่รู้ จุดจบโทนี่แล้วคือต้อง อพยพ อีกรอบหนึ่ง รอบนี้นะ จริงๆน่าจะเปิดโอกาสให้อุ้งอิงนะ ผมก็อยากเปิดโอกาสให้อุ้งอิงนะ เพราะอุ้งอิงยังเป็นคนเดียวที่ยังไม่มีคดี ใช่ไหมโทนี่มีแล้วยิ่งลักษณ์มีแล้วใช่ไหม นั้นก็น่าจะเปิดโอกาสเลยจะได้ไปทั้งตระกูลเลยครับ ดีไหมทวนหน้าไปเลยครับกูก็รำคาญเต็มทนแล้ว ยิ่งผมดูคลิปทีไรผมก็ทำไมเธอมั่นหน้าได้ขนาดนี้ค่าไฟลดทันที ไม่จะรอถึงหกเดือนด้วย คือบอกว่าเอ้ยครับใครลงเรามีโอกาสได้ลงสสพรรคก้าวไกลสมัยหน้ามันโคตรสบายเลยนะไม่ต้องหาเสียงเลยครับแค่เอาคลิปของไอ้ นะเพื่อไทยนะสมัยแล้วเปิดอย่างเดียวไม่ต้องหาเสียงเลยครับ ใช่ไหม เอาเดี๋ยวบอกบอกว่าจ่าโอก็พูดเรื่องอะไรครับ ต้องมิงซื่อคุณต้องไปฟังนะวันนี้ผมพูดไปแล้ววิเคราะห์ไปแล้วไงกรณีทรัมป์โดนยิงคุณต้องไปฟังเมื่อเช้า นะผมยังคิดอะไรไม่ออกครับ ผมคิดได้แค่นั้นแหละครับเพราะผมยังไม่มีเวลาไปศึกษา อ่า